สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เราจะมาเล่าแชร์ข้อสอบข้อเขียนขับรถยนต์ในรัฐนิวเม็กซิโกที่เราอยู่ว่าเราทำข้อสอบผ่านเราทำข้อสอบแอปไหนแล้วทำยังไงถึงผ่าน 100% มันมีอยู่จริงไหมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคร่าวๆก่อนนะเราไปสอบครั้งแรกคือเราไม่ผ่านเพราะว่าเราไปอ่านกันคนละแอปแล้วมันออกข้อสอบกันคนละแอปตรงนี้เนาะคนละเว็บไซต์แล้วเราก็ได้ไป search หาแล้วเราก็ไปเจอแอปแอปหนึ่งที่มันเหมือนกับข้อสอบที่เราจำมาเราก็เลยทำข้อสอบในแอปนี้ไปพอเราไปนั่งสอบรอบที่2เราผ่าน 100% นะในรัฐนิวเม็กซิโกนี้มีข้อสอบ 25 ข้อคือคุณต้องผ่าน 18 ข้อ ถ้าคุณทำผ่านทั้งหมด 18 ข้อ คุณจะไม่ได้เจอข้อ 19 20 ถึง 25 ตรงนี้เนาะก็คือคุณผ่านเลยนะเดี๋ยวเราจะไปทำการดาวน์โหลดแอป MVD ให้ทุกคนได้ดูอีกเครื่องหนึ่งนะแล้วก็ลองทำการทดสอบเข้าไปว่าเฮ้ยหน้าตามันเป็นยังไงนะแต่เราไกด์นำทางให้พวกคุณก็แล้วกันว่ามันมี 100% นะคะถ้าในปี 2022 ถ้าเขายังไม่เปลี่ยนนะมันก็มีอยู่อย่างนั้นนะคะตัวนี้เนาะเราก็แค่นำมาบอกเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่จะไปทำข้อสอบข้อเขียนอยู่ในรัฐนิวเม็กซิโกตรงนี้เนาะ
ของเรานะคะเราจะพิมพ์คำว่า MVD New Mexico มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะสัญลักษณ์เห็นไหมคะสัญลักษณ์จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะตัวนี้นะคะที่มีข้อสอบอยู่ในรัฐนิวเม็กซิโกนะแล้วก็ทำการดาวน์โหลดรอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งแล้วก็เปิดแอปนะคะตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะทุกคนในรัฐนิวเม็กซิโกเนาะเราหวังว่าทุกคนจะไปแอปถูกนะ
เห็นหน้าแอปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเราหวังว่าทุกคนจะจิ้มเข้าไปแล้วเข้าไปทำข้อสอบกันนะคะเราทำผิดเราทำถูกเขาก็จะบอกเราว่ามันผิดมันนี้ไงนะมันถูกมันคือช้อยตัวนี้นะเราก็จำเรามั่นใจว่าทุกคนจะต้องทำข้อทดสอบเนี้ยข้อสอบเนี้ยให้มันได้ 100% อยู่แล้ววันที่คุณไปนั่งสอบอ่ะคุณไม่รู้หรอกว่า Choice มันจะสลับกันไหม แต่ของเราเนี่ย choice สลับกัน แต่ ภาพคำถามเหมือนกันหมด แค่ choice อ่ะมันสลับกันอยู่ ตรงนี้นี่เอง ไม่ต้องตกใจนะ ให้คุณจำภาพจำคำถาม แล้วก็จำคำตอบนั้น ถึง choice มันจะสลับกันยังไง คุณก็ยังจำคำตอบได้ใช่ไหม ตรงนี้ ยังไงเราก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เราไม่ได้พาทุกคนเข้าไปทำข้อสอบในแอป เพราะว่าเรากลัวผิดกฎ ของที่นี่เนาะ ว่าเอาข้อมูลเขาข้างในมาเปิด ให้เป็นสาธารณะ ถ้าพวกคุณอยากเห็น พวกคุณก็ต้องดาวน์โหลดแอป แล้วพวกคุณก็ต้องเข้าไปทำตรงนั้นจะดีกว่า นะ ยังไงก็ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม ฝาก กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย